สวัสดีครับผมพร้าวมังกรดำวานี้นะผมวันนี้รีวิวตัดไม้นะผม ฮู้ฮู้ โอเค ผมจัดครับ290 บาทนะผมฟรีปอกนะผมเก็บเงินไปทางครับ เก็บเงินไปทางครับผม290 บาทครับ